กำลัง
ครับสลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ผมชื่อฮามีซีครับ
อืม
ทำกำกับภาพยนตร์เรื่องอมีน
อ๋อครับแล้วเออคาดหวังกับหนังเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
เอ่อ โดยทั่วไปครับเราด้วยด้วยสไตล์ของหนังแล้วก็อัตลักษณ์ของหนังเราคงเห็นแล้วว่าเราเดินอยู่บนถนนคนละเส้นกับฮอลลีวูดแน่นอนฮอลลีวูดอาจจะคาดหวังในเรื่องของปริมาณของมวลชนหรือรายได้แต่เราคาดหวังในปริมาณความเข้าใจเป็นหลักเมื่อไรก็ตามที่คนดูและเข้าใจเราไม่รังเกียจอิสลาม ให้ให้เกียรติกันแล้วแล้วเราอยู่กันได้อย่างสันติอันนี้ถือว่าน่าจะเป็นเป้าหมายหลักมากกว่า
อืม
คือปริมาณความเข้าใจน่าจะสำคัญกว่าปริมาณของมวลชนปริมาณของเงินในมุมมองของเรา
อืมแล้วรู้สึกยังไงบ้างวันนี้ที่คนมาดูรู้สึกว่าจะแน่นทุกรอบใช่ไหมครับ
ก็อัลฮัมดุลิลละห์ครับเป็นความเมตตาของอัลเลาะห์ให้ให้ผู้คนได้ได้มานะเพื่อได้เรียนรู้ แล้วก็ได้รู้จักถึงความเมตตาของของท่านนบีมุฮัมมัดครับทางนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่มุสลิมอย่างเดียวมีพี่น้องต่างศาสนิกมาด้วยนะครับทำให้เขาน่าจะมีทัศนคติหรือมุมมองที่เข้าใจอิสลามมากขึ้นซึ่งเขาก็พูดแบบนี้กับผมนะเขาบอกว่าอย่างหนึ่งที่ที่นักข่าวช่อง
ครับ
เอ เอส ที วี เขาพูดแล้วเขาบอกว่าอย่างน้อยเขาต้องกลับไปหาอ่านหนังสือให้ได้ว่าท่านนบีมุฮัมมัดเป็นใคร
ครับอืมแล้วก็เอ่ออยากจะให้ให้ฝาก หนังหน่อยอ่ะให้อยากให้คนมาดูแล้วก็ทำไมถึงต้องมาดูหนังเรื่องนี้อ่ะ
จริงๆอาจจะ อาจจะฝากให้คนไปดูเรื่องนี้ยากแล้วเพราะว่ามันพรุ่งนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วก็หมดละคงไม่มีฉายอีกแล้วครับ
อ๋อ
แต่ถ้าพูดถ้าพูดถึงโดยรวมทำไมถึงอยากให้พี่น้องได้ดูหนังเรื่องนี้คงเป็นเพราะว่าเออมันน่าจะเป็นรอยต่อสำคัญของสันติภาพอ่ะหนังมันมีมันมีพลังของมันอยู่ในเรื่องนี้ที่สามารถทำให้คนดูแล้วเกิดเกิดความสันติระหว่างการเกิดสันติภาพที่ดีต่อกันได้แล้วก็อยากให้พี่น้องลองให้โอกาสหนังทางเลือกหรือว่าหนังนอกกระแสเรื่องนี้ดูครับมันน่าจะ ตอบโจทย์ความหลากหลายในเรื่องของอรรถรสด้านศิลปะและก็อรรถรสเรื่องเกี่ยวกับความเข้มข้นด้านหลักการศาสนาได้โดยที่ไม่เสียอรรถรสของด้านภาพยนตร์ครับ
อืมโอเคอืมบ๊ายบาย ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ โทษ